สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูตารางแข่งหรือว่าโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ที่ใกล้เข้ามาถึงนี้แล้วนะครับ โดยจะแข่งในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพฮะโดยทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดนะครับ ก็จะมี สี่ ทีม สี่ ชาติด้วยกัน ก็จะเป็นทีมจากเพื่อนบ้านอาเซียนเรานี่เองครับ ก็จะมีทีมชาติไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และก็อินโดนีเซียครับ คือต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเพื่อนบ้านเราทั้ง สาม ทีมไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ฟิลิปปินส์ รวมถึงอินโดนีเซียเองนะครับ คือต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เขากำลังเร่งพัฒนาขึ้นมากเลยนะครับ ไทยเราก็ไม่ควรประมาทและก็ต้องระวังให้มากๆเลยนะครับในอาเซียนกรังด์ปรีซ์ในปีนี้ อย่างเวียดนามเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าฟอร์มดีมากเลยนะครับใน เอ วี ซี ครับที่ผ่านมาสามารถเอาชนะได้ทั้งอิหร่าน และก็สามารถเล่นกับจีนได้ ห้า เซต และก็ได้เซตจากญี่ปุ่น แถมยังเอาชนะไต้หวันอีกนะครับ ถือว่าดีมากเลยเนาะ และก็ทำให้ล่าสุดจบอันดับที่ สี่ ไปครองนะครับใน เอ วี ซี ครับที่ผ่านมาที่ฟิลิปปินส์ ถือว่าเยี่ยมและก็พัฒนาขึ้นเยอะมากเลยทีเดียวสำหรับเวียดนาม อ่ะเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ที่ใกล้เข้ามาถึงนี้กันเลยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ในนัดแรกจะเริ่มในวันที่ เก้า กันยายนนี้นะ ในเวลา สิบห้า นาฬิกาครับ คู่แรกเป็นอินโดนีเซียเจอกับเวียดนาม สามารถชมได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ก็รอเปิดทีวีดูได้เลย และอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นเวลา สิบแปด นาฬิกา จะเป็นทางทีมชาติไทยเรานะครับ
เป็นทาง
จะเจอกับฟิลิปปินส์ครับ ก็ช่องวัน สามสิบเอ็ด เหมือนกัน คงเป็นแมตช์ที่น่าลุ้นและก็ดูเดือดมากเลยนะครับในนัดแรกเนี่ย ส่วนในนัดที่ สอง ในวันที่ สิบ กันยายนนี้นะครับ ในเวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นทางเวียดนามพบกับฟิลิปปินส์ครับ และในเวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นอินโดนีเซียเจอกับทีมชาติไทยเรานั่นเองครับ ก็ชมได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เช่นเดียวกัน และก็ในนัดที่ สาม นัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ ในเวลา สิบห้า นาฬิกาฟิลิปปินส์เจอกับอินโดนีเซีย และก็ สิบแปด นาฬิกาไทยเจอกับเวียดนามครับ ก็ชมได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เหมือนเดิมครับ คือต้องบอกเลยว่ามันทุกคู่เลยนะครับ ทั้งไทย อินโด เวียดนาม และก็ฟิลิปปินส์ ทุกทีมนี่คือไม่มีใครยอมใครอย่างแน่นอน เพราะว่าจะมีเพียงแค่ สาม ทีมเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ยืนโพเดียม ส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็คือจบอันดับที่ สี่ แล้วก็จะไม่ได้ยืนโพเดียมนะครับ ก็ไม่มีใครยอมใครแน่นอน ก็คงมันแน่นอนเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องอินมากเกินไปนะครับ เพราะว่ารายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์เนี่ยมันเป็นรายการที่แบบว่ากระชับมิตรนะครับ เพื่อมิตรภาพอะไรประมาณนี้เนาะ ไม่อยากให้แฟนๆอินเกินไปนะครับ ก็อยากให้รับรู้กันด้วยนะ เชียร์ให้สนุกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ